สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมอยากให้ลองนึกภาพดูครับ คุณเคยรู้สึกเหมือนเป็นแบตเตอรี่ที่หมดไฟไหม เคยรู้สึกเหมือนตื่นขึ้นมาทุกเช้าแล้วถามตัวเองว่า วันนี้จะทำอะไรไปทำไม เคยรู้สึกเหมือนชีวิตเป็นแค่การทำซ้ำในสิ่งเดิมๆ ไม่มีสีสัน ไม่มีความหวัง ไม่มีแรงผลักดันที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งไหม ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ผมอยากบอกคุณว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาค้นหาทางออกไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกคนในชีวิตนี้เคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกหมดไฟมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพราะการทำงานที่ใช้พลังงานมากเกินไป ความผิดหวังจากสิ่งที่คาดหวัง ความเครียดจากปัญหาต่างๆ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำๆจนรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอีกแล้ว มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ แต่สิ่งที่ไม่ปกตินั่นคือ การที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาพนั้นไปเรื่อยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย วันนี้ผมอยากเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงหมดไฟ และที่สำคัญกว่านั้น คือเราจะจุดไฟในใจให้ลุกโชนอีกครั้งได้อย่างไร เริ่มจากการเข้าใจสาเหตุกันก่อนครับ หลายครั้งเราหมดไฟ เพราะเราให้มากเกินไป ให้เวลา ให้พลังงาน ให้ความห่วงใย ให้ความรักกับสิ่งต่างๆ รอบตัว แต่กลับไม่ได้รับการเติมเต็มกลับมา มันเหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ทุกวัน แต่ไม่เคยรดน้ำให้ตัวเอง จนในที่สุดตัวเองก็เหี่ยวแห้งไป บางครั้งเราหมดไฟเพราะเราทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราเป็นเวลานาน เราบังคับตัวเองให้อยู่ในบทบาทที่ไม่เหมาะสม ทำงานที่ไม่ชอบ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการเติบโต หรือใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น แทนที่จะฟังเสียงใจตัวเอง หรือบางทีเราหมดไฟเพราะเราสูญเสียจุดหมายปลายทาง เราไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำสิ่งที่ทำอยู่ ไม่รู้ว่าชีวิตเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน เหมือนขับรถในหมอกหนา ไม่เห็นทาง ไม่รู้จุดหมาย แค่ขับไปเรื่อยๆ ด้วยความเหนื่อยล้า สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อรู้สึกหมดไฟคือ การหยุดและหายใจ ใช่ครับ หยุดก่อน อย่ารีบบอกตัวเองว่าต้องสู้ต่อไป อย่ารีบหาทางออก ให้เราหยุดและยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นก่อน การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมแพ้ แต่หมายความว่าเราให้เกียรติกับความรู้สึกของตัวเอง เราให้เวลากับตัวเองในการรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนเวลาเราเจ็บป่วย เราต้องรู้ก่อนว่าป่วยเป็นอะไร แล้วค่อยหายาที่เหมาะสม เมื่อเราหยุดและหายใจแล้ว สิ่งถัดไปคือการทำความสะอาดชีวิต ผมหมายความว่าเราต้องดูว่าในชีวิตเรามีอะไรบ้างที่กำลังดูดพลังงานเราไปโดยไม่จำเป็น อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ งานที่ไม่มีความหมาย กิจกรรมที่เราทำเพราะติดนิสัย หรือแม้แต่ข้าวของที่สะสมไว้จนเกินไป การทำความสะอาดชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราต้องปล่อยวางนั้น เป็นสิ่งที่เราเคยยึดติดมานาน แต่จำไว้ครับ เราไม่สามารถเติมสิ่งใหม่ลงในแก้วที่เต็มไปแล้วได้ เราต้องเทสิ่งเก่าออกก่อน แล้วจึงจะมีที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ขั้นตอนสำคัญต่อมาคือการเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง หลายครั้งเราหมดไฟเพราะเราหลงทางจากตัวเอง เราใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ ไม่ได้ฟังเสียงใจตัวเอง ไม่ได้สนใจว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ ลองนึกถึงตอนเด็กๆ ดูสิครับ เราเคยมีความฝันที่แปลกใหม่ เคยตื่นเต้นกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เคยมีความอยากรู้อยากเห็น เคยหัวเราะได้ง่าย ๆ สิ่งเหล่านั้นยังอยู่ในตัวเราครับ แค่ถูกกลบด้วยความเครียดและความรับผิดชอบต่างๆ การเชื่อมต่อกับตัวเองอาจจะเริ่มจากสิ่งง่าย ๆ อย่างเช่น การถามตัวเองทุกเย็นว่า วันนี้มีช่วงไหนที่รู้สึกดีบ้าง อะไรทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา สิ่งไหนที่ทำแล้วลืมเวลา คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราค่อยๆ ค้นพบตัวเองอีกครั้ง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือการดูแลร่างกายและจิตใจให้เหมือนเดิม เวลาเราหมดไฟ มักจะมาพร้อมกับการละเลยตัวเอง กินไม่เป็นเวลา นอนไม่เพียงพอ ไม่ออกกำลังกาย หรือไม่ได้ทำสิ่งที่ทำให้จิตใจสงบ ผมไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในวันเดียวนะครับ แต่เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ เช่น ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำแก้วใหญ่ หรือเดินออกไปยืนรับแสงแดดตอนเช้าสักแป๊บหนึ่ง หรือหายใจลึกๆ 10 ครั้งก่อนนอน สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้จะค่อยๆ สะสมพลังงานให้เรา
สิ่งที่จะช่วยให้เราได้พลังงานกลับมาอย่างมีประสิทธิภาพ คือการหาสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความหมาย มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต อาจจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ การสร้างสรรค์บางอย่าง หรือแม้แต่การดูแลสัตว์เลี้ยง ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ในสิ่งใหญ่โตเสมอไป บางครั้งมันอยู่ในการยิ้มให้คนขายของ การโทรไปคุยกับเพื่อนเก่า การเขียนจดหมายโฆษณาให้คนที่เรารัก หรือการนั่งฟังเสียงฝนตก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะเติมพลังงานให้เราอย่างที่ไม่คิด ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งนี้ดูครับ ทุกวันก่อนนอน ให้เขียนสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีในวันนั้นลงไป ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน อาจจะเป็นกาแฟแก้วนั้นที่อร่อย การได้ยินเพลงที่ชอบ การได้เห็นแมวเดินผ่าน หรือการที่มีคนยิ้มให้ เมื่อเราเริ่มสังเกตสิ่งดีๆ ในชีวิต สมองเราจะปรับตัวให้มองหาสิ่งดีๆ มากขึ้น การได้พลังงานกลับมายังมาจากการเปลี่ยนมุมมอง บางครั้งเราหมดไฟ เพราะเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้มากเกินไป เช่น ความคิดเห็นของคนอื่น ผลลัพธ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่สิ่งที่เราควบคุมได้แทน นั่นคือความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราเอง เมื่อเราหยุดกังวลเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ และเริ่มใช้พลังงานกับสิ่งที่ควบคุมได้ เราจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น การตั้งเป้าหมายใหม่ก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่ใหญ่โตจนน่ากลัว ให้เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ในวันนี้ เช่น อ่านหนังสือ 10 หน้า เดิน 10 นาที หรือโทรหาคนที่นานไม่ได้คุยกัน เป้าหมายเล็กๆ จะให้ความรู้สึกสำเร็จกับเรา และความรู้สึกสำเร็จจะสร้างแรงจูงใจให้เราอยากทำสิ่งต่อไป มันเหมือนการจุดไฟเล็กๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มฟืนเข้าไปจนกลายเป็นกองไฟใหญ่ อย่าลืมเรื่องสำคัญนี้ครับ การได้พลังงานกลับมาไม่ใช่เส้นทางตรง บางวันเราจะรู้สึกดี บางวันก็อาจจะรู้สึกแย่อีก มันเป็นเรื่องปกติ สิ่งสำคัญคือเราไม่ได้หยุดพยายาม เมื่อมีวันที่รู้สึกแย่ ให้เราเอาใจใส่ตัวเองเหมือนเพื่อนสนิท อย่าตำหนิ อย่าบังคับ แต่ให้ความเข้าใจและความอดทนกับตัวเอง บอกตัวเองว่า วันนี้ยากหน่อย แต่พรุ่งนี้จะดีขึ้น การมีคนรอบข้างที่เข้าใจและให้กำลังใจก็สำคัญมาก หากคุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ลองหาชุมชนที่มีคนที่เคยผ่านสิ่งเดียวกัน อาจจะเป็นกลุ่มออนไลน์ คลาสออกกำลังกาย หรือกิจกรรมอาสาสมัคร การแบ่งปันความรู้สึกกับคนอื่น จะทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว และเราอาจจะได้เรียนรู้วิธีการรับมือจากคนที่เคยผ่านมาแล้ว บางครั้งแค่รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ก็เพียงพอที่จะให้กำลังใจเราแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ เมื่อเราหมดไฟ เรามักจะปิดตัวเองและหลีกเลี่ยงสิ่งใหม่ แต่บางครั้งสิ่งที่เราต้องการคือความแปลกใหม่ ความตื่นเต้น ประสบการณ์ที่ไม่เคยมี มันไม่จำเป็นต้องเป็นการเดินทางไกลหรือกิจกรรมที่แพง แค่การเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางไปทำงาน การลองอาหารที่ไม่เคยกิน การดูหนังแนวใหม่ หรือการเรียนทักษะใหม่ผ่านออนไลน์ ก็สามารถเติมสีสันให้ชีวิตได้แล้ว ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับ การเสียใจที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเองนั้น ไม่ใช่ความผิด มันเป็นการลงทุนในอนาคตของเรา เหมือนการซ่อมรถที่เสีย เราต้องหยุดใช้งานสักพักเพื่อให้มันกลับมาวิ่งได้ดีอีกครั้ง การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นความรับผิดชอบต่อตัวเองและคนรอบข้าง เพราะเมื่อเรามีพลังงานแล้ว เราจะสามารถให้ความช่วยเหลือ ความรัก และความห่วงใยกับคนอื่นได้มากขึ้น บางครั้งการได้พลังงานกลับมาไม่ได้มาจากการเพิ่มสิ่งใหม่ แต่มาจากการลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป การปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ การตั้งขอบเขตที่ชัดเจน และการใช้คำว่า ไม่ เมื่อจำเป็น เรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่มี แทนที่จะโฟกัสที่สิ่งที่ขาดหาย การฝึกความกตัญญู ความขอบคุณ จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราจากการมองแต่สิ่งที่ขาดหาย มาเป็นการเห็นความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัว ทุกวันก่อนนอน ลองนึกถึง3สิ่งที่รู้สึกขอบคุณในวันนั้น อาจจะเป็นอากาศที่ดี คนที่ยิ้มให้ อาหารที่อร่อย หรือแม้แต่การที่เรายังหายใจได้ การฝึกความกตัญญูจะเปลี่ยนเคมีในสมองเราทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอย่างธรรมชาติ อย่าลืมว่าการหมดไฟไม่ได้หมายความว่าเราเสียไปตลอดกาล มันเป็นแค่สัญญาณที่บอกว่า เราต้องการการดูแล การพักผ่อน และการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เหมือนเวลาโทรศัพท์หมดแบตเตอรี่ เราแค่ชาร์จใหม่ แล้วมันก็พร้อมใช้งานอีกครั้ง
ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าเปรียบเทียบการฟื้นฟูของตัวเองกับคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน มีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน และมีจังหวะเวลาที่แตกต่างกัน สิ่งที่สำคัญคือ เราก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ บางครั้งการกลับมามีไฟใหม่ ต้องอาศัยการยอมรับว่าเราเปลี่ยนแปลงไปแล้ว สิ่งที่เคยทำให้เรามีความสุขแต่ก่อน อาจจะไม่ทำให้เรามีความสุขอีกต่อไป และนั่นก็ไม่เป็นไร เราต้องเปิดใจรับการค้นพบตัวเองใหม่ ผมเชื่อว่าทุกคนมีพลังในการฟื้นฟูตัวเอง ทุกคนมีความแข็งแกร่งที่อาจจะถูกกลบด้วยความเหนื่อยล้า แต่มันยังอยู่ที่นั่นครับ แค่รอการปลุกให้ตื่น การเดินทางกลับสู่การมีชีวิตที่มีพลังงานนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เริ่มขึ้นในวันเดียว เริ่มจากการตัดสินใจว่าเราสมควรได้รับชีวิตที่ดีกว่านี้ เริ่มจากการเอาใจใส่ตัวเอง เหมือนคนสำคัญที่สุดในโลก จำไว้ครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้เสียไปตลอดกาล และคุณสมควรได้รับความสุข ความหวัง และการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังงาน ให้เวลากับตัวเอง อดทนกับตัวเอง และเชื่อใจกับตัวเอง วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับไป และรู้สึกขอบคุณกับตัวเองที่ไม่ได้ยอมแพ้ในวันที่มืดมิดที่สุด คุณจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ผ่านมา ทั้งดีและไม่ดี ล้วนมีส่วนทำให้คุณกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และเข้าใจชีวิตมากขึ้น คติประจำตอน ไฟในใจไม่เคยดับสนิท มันแค่รออากาศใหม่ที่จะทำให้ลุกโชนอีกครั้ง และอากาศใหม่นั้นคือความรักและการดูแลที่เราให้กับตัวเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังพอดแคสต์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ครับ หวังว่าสิ่งที่เราได้แบ่งปันกันไป จะเป็นประโยชน์ในการเดินทางค้นหาพลังงานใหม่ของคุณ อย่าลืมติดตามพอดแคสต์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงในตอนหน้า ที่เราจะมาพูดเรื่อง วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อน รับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตจำไว้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการตัดสินใจ และวันนี้อาจจะเป็นวันแรกของชีวิตใหม่ของคุณก็ได้ ดูแลตัวเองให้ดีครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ